สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็จะมาห่อมะม่วงนะคะทุกคน มะม่วงต้นนี้ก็เริ่มจะโตแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าข้างบ้านนะคะป้านุชก็ปล่อยให้เขาโตก่อน ป้านุชก็จะห่อให้เขาเนาะ แต่ป้านุชจะมาห่อมะม่วง ที่เขาลูกใหญ่แล้วนะคะ ทุกคน อันนี้มันต้นเล็กลูกเล็กนี่เกิดทีหลังนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะพามาดู มะม่วงลูกใหญ่นะคะ เดี๋ยวป้านุชจะห่อนะคะ ทุกคนนี่ ป้านุชได้เตรียมอุปกรณ์ ตัวนี้นะคะ แม็กนะคะ ทุกคนแม็ก แล้วก็เราใช้กระดาษนะคะ ทุกคนนี่ ป้านุชจะใช้กระดาษนะคะเนี่ยกระดาษแบบนี้เลยนี่ กระดาษหนังสือแบบนี้ นี่ ป้านุชก็เตรียมอุปกรณ์มาอย่างดีนะคะ ก็มะม่วงมันก็เริ่มลูกใหญ่แล้วนะคะ ทุกคนดู นี่ใหญ่มากแล้วนะคะ เขาเรียกว่าเขียวใหญ่นะคะ นี่ลูกใหญ่แล้ว ป้านุชก็จะเตรียมห่อเลยนะคะ ทุกคนตรงนี้จะได้กี่ลูกเนี่ย1 2ประมาณ กี่ลูกเอ่ย8ลูกไหม1 2 3 4 5 6 7อ้าว ไปไหนลูกอ่ะ เมื่อวานนับได้8นะคะ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เหลือกี่ลูก อ๋อ8ลูกค่ะ8ลูก8ลูกเนาะ ตรงนี้เลยนี่ลูกใหญ่แล้ว ป้านุชก็จะเริ่มห่อเลยนะคะ ป้านุชห่อเสร็จเดี๋ยวป้าจะทำ คลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ทุกคนจ๋า <laughs> นี่ มะม่วงแบบนี้เขาจะไม่เป็นพวงนะคะ ทุกคนเขาจะเป็นจุกใครจุกมันเนาะ เนี่ยเขาจะเป็นหัวขั้วของใครของมัน นี่ เดี๋ยวป้านุชจะเริ่มห่อเลยนะคะ แดดก็ร้อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวป้านุชห่อเลยเนาะ นี่นะคะ ทุกคนป้านุชก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็จะห่อประมาณนี้นะคะ ป้านุชจะไม่เอาถุงใส่เนาะกลัวเขาร้อนไง ก็เลยเอากระดาษ หนังสือนะคะ ทุกคนห่อประมาณนี้นะนี่ เขาจะได้ไม่อบนะคะ ทุกคนป้องกันแดดให้เขานะคะนี่ ก็มี8ลูกนะคะ ทุกคนต้นนี้ ต้นนี้เดียวนะคะ ทุกคนนี่ได้8ลูกเองนะคะ <laughs> แค่8ลูกเองเดี๋ยวจะพาไปห่อ เดี๋ยวป้านุชจะพาไปห่อ ลูกอะไรล่ะ ต้นทับทิมนะคะทุกคนข้างๆนี่แหละค่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ ห่อมะม่วงเสร็จแล้วแต่รุ่นเล็กนี่ยังไม่ได้ห่อนะคะทุกคน อันนี้ห่อรุ่นใหญ่นะคะเสร็จแล้ว ต้นตะแขนป้านุชเนาะ อันนี้รุ่นใหญ่นะคะทุกคนนี่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่อะต้นใหญ่แต่รุ่นเล็กไง ยังลูกเล็กอยู่นะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ยังไม่ห่อให้นะคะ รอให้เขาโตกว่านี้ก่อนป้านุชก็จะห่อนะคะ เดี๋ยวป้านุชจะพามาห่อทับทิมเลย พาไปดูเลยนะคะ เพื่อน ตรงนี้ก็คือเป็นลูกทับทิมนะคะทุกคนจะมาห่อลูกทับทิมนะคะ ลูกขนาดนี้ก็ห่อได้แล้วนะคะทุกคน ต้นใหญ่แล้วนะคะนี่ กินหวานกรอบเนาะทับทิมต้นนี้ ลูกเขาก็จะใหญ่แล้วนะคะทุกคนดูเนี่ย ลูกใหญ่แล้วดกด้วยทุกคนจ๋า ข้างบนนู้นก็แก่แล้วนะคะสีแดงๆแต่ว่าจะรอให้แก่กว่านี้ นี่นะคะทุกคนเนี่ย ทับทิมนะคะ ลูกเขาก็จะใหญ่แล้วเนาะ ป้านุชรอให้มันแดงๆนะคะทุกคนให้ลูกแดงนะคะทุกคน ข้างบนนู้นก็เริ่มแดงแล้ว รอให้แดงก่อน ดกมากเลยดูเนี่ย ประมาณนี้เลยดก เดี๋ยวรอให้เขาแดง ป้านุชก็จะเอามากินนะคะเดี๋ยวห่อเสร็จเดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปให้ดูอีกนะคะทุกคน เราห่อก่อนเนาะ พาไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ห่อ ทับทิมเสร็จแล้วนะคะทุกคน อากาศก็ร้อนร้อนนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะห่อประมาณนี้นะคะ ปิดไม่ให้แดดส่องนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะห่อไม่ถึงนะคะทุกคนมันสูงเนาะ ป้านุชไม่ได้กระได บันได มาลองนะคะทุกคนได้แค่นี้ป้านุชก็พอใจแล้วนะคะ ไม่ต้องห่อทุกลูกนะคะทุกคนเอาห่อแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ เนี่ยห่อประมาณนี้นะคะ ลูกใหญ่ก็มีหนึ่งแต่มันเอาไม่ถึง ดู นั่นไง สูงนิดเลยอะ ป้านุชจะว่าเอาบันไดลงเอามาขึ้นเนาะแต่ว่าป้านุชไม่เอานะคะแค่นี้พอนะคะทุกคน แค่นี้พอเนาะ ก็จะหยุดพักแล้วแหละร้อนมาก อากาศวันนี้ร้อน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  <laughs> อากาศวันนี้ร้อนจริงๆ
Deep in the shadows, I know it's hard.
ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ
Put one foot in front of the other. So far as the echo,
บ๊ายบาย
where do we start? You can learn to.